ซาบีน่าถือเป็นอีกแบรนด์ดังที่ขึ้นชื่อเรื่องชุดชั้นในที่ออกสินค้าดีๆมาให้สาวไทยสวมใส่มายาวนานหลายปี ซึ่งนอกจากชุดชั้นในแล้วเขาก็ผลิตซิลิโคนบราคุณภาพดีที่มาพร้อมกับสีเนื้ออ่อนสุดน่ารัก มีคุณสมบัติกันน้ำและน้ำหนักเบา จึงทำให้สามารถใส่คู่กับเสื้อผ้าได้อย่างเรียบเนียน อีกทั้งไม่ทำให้รู้สึกหนักหน้าอกกาวติดแน่นและทำความสะอาดใช้งานได้หลายครั้ง ใครที่กำลังมองหาบราสำหรับใส่กับชุดว่ายน้ำหรือเสื้อผ้าเปิดหลังอยู่ซิลิโคนบรารุ่นนี้น่าจะเป็นตัวช่วยเสริมความมั่นใจที่ดีได้แน่นอนค่ะ หากพูดถึงเรื่องชุดชั้นในแล้วเชื่อว่าหลายคนคงนึกถึงแบรนด์ชุดชั้นในจากเวโก้กันอย่างแน่นอน โดยครั้งนี้ทางเวโก้ได้ออกวางจำหน่ายซิลิโคนบราปีกนกออกมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้หญิงยุคใหม่ ให้สามารถแต่งตัวทุกสไตล์ได้อย่างมั่นใจ ซึ่งรุ่นนี้มีความพิเศษต่างจากยี่ห้ออื่นตรงที่มีดีไซน์แบบเวฟอยู่ด้านบนช่วยให้กระชับทรงอกได้สวยงาม นอกจากนี้ยังใช้กาวแบบพิเศษที่ปลอดภัยต่อผิวหนังและไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิว สินค้ามีความคงทนติดแน่นกับทรวงอกเช่นนี้ใช้ได้อย่างมั่นใจตลอดทั้งวันเลยค่ะ มาต่อกันที่ซิลิโคนบราที่จะช่วยให้คุณเผยความเซ็กซี่ได้โดยไม่โป๊จากเชริลอนโดยบราตัวนี้เป็นทั้งบราและตัวช่วยให้หน้าอกชิดสวยดังใจ เนื่องจากเป็นบราที่มาพร้อมกับซิลิโคนแบบหนาซึ่งช่วยเสริมทรงหน้าอกให้ดูใหญ่และสวยขึ้นได้ นอกจากนี้สีกลืนไปกับผิวช่วยให้ใส่เสื้อผ้าได้อย่างเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น อีกทั้งตัวกาวคุณภาพดีปลอดภัยต่อผิวและไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ทำให้คนที่กลัวว่าจะหลุดและเป็นมือใหม่ก็สามารถใส่ได้โดยไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะหลุดระหว่างการใช้งานเลยค่ะ สำหรับคนที่กำลังมองหาซิลิโคนบราสำหรับใส่คู่กับชุดราตรีหรือเสื้อเกาะอกบรารุ่นนี้ก็ถือเป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจค่ะ เนื่องจากมีการออกแบบให้ช่วยดันทรง อีกทั้งยังเป็นบราไร้ขอบจึงช่วยให้คุณเคลื่อนไหวได้สะดวกสบายและสามารถโชว์เนื้อนอกได้อย่างสวยงามโดยที่ตัวบราไม่โผล่ออกมาจากชุดนอกจากนี้ ยังมีคุณสมบัติเป็นกาวกันเหงื่อจึงทำให้คุณใส่ได้โดยไม่ต้องกังวลว่าบราจะหลุดออกมา แถมยังถอดและใส่ได้ง่ายโดยไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะ อย่างไรก็ตามไม่ควรใช้งานเกิน หกถึงแปด ชั่วโมงต่อครั้ง อีกหนึ่งสินค้าจากแบรนด์ ดับเบิลยู เอ ซี โอ แอล ที่ได้รับความนิยมที่สุดสาวๆ คนไหนที่กำลังมองหาบราที่ใส่แล้วทำให้หน้าอกดูใหญ่ขึ้นและต้องการเน้นใส่เสื้อผ้าที่เน้นให้เห็นร่องอกชัดเจน บรารุ่นนี้น่าจะตอบโจทย์คุณได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพราะทางแบรนด์ได้ออกแบบเชือกที่อยู่ตรงกลาง เพื่อให้สามารถดึงและดันเนื้อหน้าอกทั้งสองข้างให้แนบชิดติดกัน ช่วยให้คุณดูมีหน้าอกที่ดูอวบอิ่มสวยงามขึ้นได้ นอกจากนี้ดีไซน์ด้านในยังเป็นคลื่นซึ่งช่วยระบายอากาศได้เป็นอย่างดี จึงทำให้ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องกลิ่นอับเลยค่ะ ซิลิโคนบราจาก Born to Bra รุ่นนี้มีความพิเศษเนื่องจากทางแบรนด์ได้เลือกใช้กาวชนิดพิเศษจากประเทศญี่ปุ่นที่ไม่ทำให้เกิดความระคายเคืองต่อผิวหนัง ไม่ว่าจะใส่คู่กับชุดไหนก็มั่นใจได้ว่าสามารถเพิ่มขนาดหน้าอกให้ใหญ่ขึ้นและดูสวยงามได้ มีสองขนาดให้เลือกคือ M อก ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม นิ้ว และ L อก สามสิบสี่ถึงสี่สิบ นิ้ว นอกจากนี้ยังมีเนื้อผ้าบางเบาช่วยระบายอากาศได้เป็นอย่างดี ไม่ทำให้อึดอัดหรือไม่สบายตัวขณะใส่ อีกทั้งให้ตัวซิลิโคนที่มีสัมผัสที่นิ่มทำให้ดูคล้ายกับหน้าอกธรรมชาติอีกด้วยค่ะ อีกแบรนด์หนึ่งขึ้นชื่อเรื่องซิลิโคนบราที่มีความหนามากกว่ายี่ห้ออื่นๆ จึงทำให้ใส่ออกมาแล้วหน้าอกดูใหญ่และกลมสวย อีกทั้งยังให้สัมผัสที่นุ่มเสมือนกับหน้าอกธรรมชาติ ไม่ว่าจะใส่ชุดรัดรูปหรือชุดราตรีไปออกงานสังคมหรือใส่กับชุดว่ายน้ำก็ไม่มีปัญหา เนื่องจากกาวมีความเหนียวกันน้ำใส่แล้วรู้สึกกระชับและแนบแน่น แถมยังมีสายชั้นในสีใสแถมมาให้ด้วย ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ใส่ออกไปข้างนอกบ้านได้อย่างมั่นใจ ไร้กังวลว่าจะหลุดเลยค่ะ สาวๆ คนไหนที่มี plan ไปเที่ยวทะเลที่ต้องใส่ชุดว่ายน้ำ และยังไม่มีความมั่นใจมากพอควรลองบรารุ่นนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะเป็นซิลิโคนบราไร้สายที่กาวเหนียวมากกว่าเดิมสองเท่า อีกทั้งยังกันน้ำแถมยังช่วยดันทรงให้ดูสวยงามได้อีกด้วย จึงทำให้ไม่ว่าจะเป็นบิกินี่หรือวันพีซดีไซน์แบบไหนก็ใส่ได้อย่างแนบเนียน ช่วยเสริมให้หน้าอกดูเต็มและมีทรงที่สวยขึ้น มีให้เลือกสองสีได้แก่สีดำและเบจ สามารถเลือกให้เข้ากับสีของชุดว่ายน้ำที่คุณมีได้เลยค่ะ สาวคนไหนที่มีงบจำกัดและต้องใช้ซิลิโคนบราเป็นประจำ ขอแนะนำซิลิโคนบราราคาย่อมเยาที่มียอดขายถล่มทลายในร้านค้าออนไลน์รุ่นนี้เลยค่ะ มีให้เลือกซื้อหลายขนาดได้รับการรับรองจากผู้ใช้จริงว่ามีความคงทน ติดกับผิวได้แน่นและไม่หลุดแม้ใส่ไปเล่นน้ำ วัสดุของซิลิโคนนั้นปลอดภัยต่อผิวหนัง จึงทำให้คนที่มีผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้อย่างไร้กังวล อีกทั้งฟองน้ำเสริมก็ยังใส่ได้กระชับและถึงแม้ว่าจะมีเหงื่อออกมากก็ยังเอาอยู่สามารถใส่ได้หลายโอกาสไม่ว่าจะเป็นเวลาที่คุณต้องใส่เสื้อเปิดไหล่ออกงานหรือใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ค่ะ หมดปัญหาอกห่างหรือหย่อนคล้อยเพียงแค่คุณมีซิลิโคนบรารุ่นนี้ไว้ติดตู้ก็จะช่วยเสริมให้ทรงสวยและเต่งตึงมากยิ่งขึ้น ช่วยให้ใส่เสื้อผ้าโชว์เนื้อนอกและแผ่นหลังได้อย่างสวยงาม มีลักษณะเด่นตรงที่มีน้ำหนักเบาระบายอากาศได้ดีและสามารถเก็บเนื้อหน้าอกด้านข้างได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าจะใส่เดี่ยวเดี่ยวหรือใช้คู่กับยกทรงเพื่อ up size หน้าอกก็ได้เช่นกัน ที่สำคัญราคายังย่อมเยาสาวๆที่มีความต้องการในการใช้งานแค่ครั้งสองครั้ง ลองซื้อรุ่นนี้ไปใช้ก่อนก็เป็นไอเดียที่ดีนะคะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด